ສຸກສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມາພົບກັບຊ່ອງສາວยู้ บ้านนา channel คือเก่าเนาะ มื้อนี้สาวยู้กับพาท่านผู้ชมเดินทางมาที่บ้านกวนควาย เมืองมหาไชแขวงคำม่วนเนาะท่านผู้ชม เพื่อจะเอาเครื่องนุ่งมาให้เอ้ยน้อยเนาะ เครื่องนุ่งกะที่สาวยู้ไปเลาะยายแต่ละบ้านนะเนาะท่านผู้ชมเนาะ แต่มื้อนี้สาวยู้ก็มาเลาะยายให้มันหมด เพราะว่ายังหลายครอบครัวอยู่บ่ทันได้ สาวยู้ก็ทยอยยาย เพราะว่าเจ้าไหนเฮ็ดเวียกเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำมันสิยากนะท่านผู้ชมเนาะ เอาเครื่องไปเลาะยายเพิ่นก่อน สบายดีเอ้ยน้อย
สบายดี
เป็นเดือแล้วข้าวแล้วน้ำละ
เออแล้วนั่นแหละ
เออมีแห้งแล้วบัดนี้เดือแต่
แห้งแล้วบัดนี้
เดือแต่สวนมัน
อืม มันไปละ กินมันคือ3-4ไปละ
สวนมันเดือน3เดือน4พุ่นบ่
เออเป็นลบมันจะขาน
นั่นขนมนี่ไปโรงเรียนฮะ
ลงไป
เอาแม่ขนมไปกินนี่ เอาไว้ ต่อท่านผู้ชมเมื่อกี้นี่อันขาดอันนั้น มันรูดจับเลยมันรูด เอ้ยน้อยทวงหน้าสาวยูเคียงว่าหน้าเคียงแล้วว่ามาลมนี่คือว่าหน้าใสแล้วว่า
เออน่าใสงาม
จังน้อยกระดำบ่ต้องห่วง
ดำปานละ
หน้าแช่ง
เออ
บัดชิหน้าแช่งครับบัดเขาเฮ็ดหน้าแช่งพุ่นดอกเจ้าเกี่ยวเจ้ามือเกี่ยวข้าว
โอ้ลายมือเลย
คนเดียวเจ้า
บ่นั่นอามาเฮ็ดน้ำมาเฮ็ดน้ำให้เขาเศร้าคนนั้นนะให้เขาเศร้าชอบคนนั้นนะเขาอาอยู่บ้านไผนั่นน้อง
ให้เขาเช่าชอบ
เออ
เจ้าและเจ้าชอบ
เขาก็ยัง50
เออเจ้าลายอยู่เนาะปีนี้เนาะ
50ยัง54เฮา
โทษหน้าชอกซ้ำให้ได้ลายปานนั้นผู้
อ้าว
เออ ค่ะนี่ อันนี้หมวกอันนี้ใช้ได้บ่เอ้ย เอ้ยน้อยใช่ก็ได้นี่เนาะเอ้ยน้อย
ได้ ใครใส่ก็ได้
เนาะ เอาเจ้าเลือกเครื่องใหม่ ท่านผู้ชมชาวยูเอาเครื่องมาให้เอ้ยน้อยมันนี่สิถูกใจเราหรือบ่นี่จะเครื่องงามๆชาวยูก็ยังอยากได้
เฮ้ยนะ
นี่ ชาวยูใช้เบิ่งเด้อ นี่ชาวยูเอา กืบก็ยังไม่ไหม้ท่านผู้ชมเอาไว้ทางนี้จะเห็นคักกองจะเห็นคัก อากา นี่เครื่องก็ยังไม่ไหม้เอาเจ้าพึ่งเอาเลยอันนี้บักนี่จากสบาย ให้เพิ่นเลือกเลยว่ามันเป็นตัวงามคักอยู่บ่ ถูกใจอยู่พอได้นุ่ง
เออ
ให้รู้เตายังไม่ไหม้อยู่ได้เครื่องนะ
ดีแห้งขอบใจหลายๆ
หาได้เครื่องนุ่งเพิ่นอีกค่ะเป็นชุด
เออ
เข็นซื้อก็เป็นเทอแสนพุทธะใด
อืม
คงคุณนุ่งคู่มือนี่มันแพง
แค่นะ40ปลายพอได้44 40 45บ่นี่นะ
ชุดหนึ่งเดี๋ยวนี้ฮะ
เออ
55ละเบะ
นะ
ส่งนี่ก็ผืนหนึ่ง30เลยเด้
นั่นแหละ
3-4ผืนก็หลายเติบเลยเด้ค่ะ
อืม
เกือบสองคู่เกือบตัวนี้ซื้อแพงนะเกือบตัวนี้ได้
เออ อืม
ลดค่าใช้จ่ายไป
เออ
เนาะ
อืม
แล้วไปเกือบตัวนี้ได้ใส่ไปมัดคอต่อแขน
เออ
หมวก ก็ใช้ได้ออกให้งานไปให้ไปสวนสบายอุลา
วัน
เจ้ามาเฉยเกี่ยวข้าว
มาแต่เกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าวเขา
เขาเกี่ยวข้าวเขา
เออ
เขาเกี่ยวซอยมาเกี่ยวซอยเขา แล้วอาบันนี้เรื่องหมด ซ้ำเหมือนกัน
สบายสว่างบัดนี้
สบาย
มีแต่ เฮ็ดนาเอาเฮ็ดอันนั้นบัดนี้แล้ว
อืม
ยังใบมือใบมีอันนั้นเพิ่นได้ลงมือเฮ็ดสวนไปเฮ็ดบ่ปีนี้
บ่ทัน แล้วเขาเลยน้ำไปกินหูแล้ว
เอาคือไปม้างออกมันเพ่บ่ละ
อืม
เออคือเดียวมันบ่เพ่เลยไปม้าง
บ่เป็นนะ
กินได้แม่ขนมนะ เอาขนมให้ก็บ่กินบัดนี้
แต่ลูกไผ่นอกชายเพิ่นเอาให้ เขา
ดอกไผ่เอามาเฉย
มาเขาฝากมาแต่ไทยเนี่ยพ่อฝากให้เพิ่น
เออ
พ่ออยู่ไทยก็ ฝากมา
เรายังอยู่นำเจ้านี่บ่
เออก็มากับมานอนที่เลย มาเมื่อชอนไปแล้วแล้วมันจะไปเมื่อบ้านมันเลยนอนมันก่อน ไปเฮินมาเทื่อนึง
อืม บ่ละอายเจ้าแล้วอยู่นำเจ้าบ่
บ่มันพูดอยู่เฮือนแต่พูดเฮามันไปหนีไปหารับจ้างผู้บ้านผู้ไร่พุ่นละ
เออ
บ่อยู่นำเฮาแล้วอยู่ไผอยู่มัน
เราก็อยู่เฮือนลาวเนาะ
เอออยู่เฮือนเรา อยู่เดียวบ่ทึกเดียวจังเนาะฮะอยู่ไผอยู่มันก็เข้าแหละ บ่อนเดียวหั้นนะ
อืมแล้วเราจะได้เราก็มาชี้ไปเนาะ
เออมันสิกินผู้เดียวมัน เดี๋ยวนี้ไปรับจ้าง
เออ
มันฤดูสิ
เราก็เป็นทหารก็ออกเนาะเราก็เนาะ
เออ ออกเลย เมียเอาเมียตอนนั้นเลย ทางเขาเมียบ่ในไรบ่จัก
อืม
มีให้ออกออก
แล้วบัดนี้หาอยู่หากินบ่ได้ยามแลงนี่เอ้ยน้อย
จัก บ่อยากมาหา กับปูกับแป้งมันก็จะอึดเลยนะ
เออคำยามมันกะการ
กับปูมันอึดแล้ว
ยามนี้ก็ เฮ็ดไปหาขุดไปนั่นจักไปทางใดห้วยเฉย
ห่วยมันก็บ่ยามทำก็แห้งแล้วเดี๋ยวนี้มันก็จะแห้งแล้วหันห่วยตามมา ห่วยแต่มันไหลมาแต่ถึงเสร็จมันไหลไป
อืม
เออ แล้วมันอึดแล้วแนวกิน
ทำกายมาบ่มีเขาไปขายจังคือศาลาฮ้างในแต่ละบ่อนนะ
บ่คือได้ยามเดือนหกได้ก็บ่ขายเห็ดขายหอนนะ
เออ เงียบอยู่เพิ่นก็อุ่นน้ำข้าวน้ำน้ำบ่มีแนวไปหามาขายเนาะ
ยามนี้แล้วบ่มีผู้ชม
จักสิหาหยังมาขาย
อยาก อยากยังหา เฮาบ่ได้ไปใช้แล้วบัดนี้ เฮาบ่อยากยังหา
เจ้าปลูกมีแต่ปลูกมันอันนั้นหั้นบ่บ่ได้ปลูกมันแบบมันเฮ็ดกินต้มบอกต้มว่ามันบ่มี
เฮาบ่ได้ปลูกมีปลูกมันแล้ว
เออ
มันบ่มีแนวแม่เอามาสิได้ไผก็เอาแต่มัน
เนาะ
มีแนวเฮาก็ปลูก
กินมีแนวใครแน่
เบิ่งมันดีก็มันบ่มีมีบ่น้อยว่ะ มีก็เอาน้ำมันหั่น บ่มีว่ะ
ข้าวมันก็งามเห็นมันเอาลง
อาโทมหันเขาอยู่หน้าสิได้น้อยว่ะ
อืม
ไปมือน้องชายนี่ไปนอนเฮือนมันลงแต่หัวหมอหันลงอยู่ในเฮือนมาหัน
เจ้าก็ไปพุ่นบ่
เออเฮาก็ไปพุ่นละไปเฮือนมันพุ่นละ
จักมื้อเพิ่นนอนอยู่
นอนหัน มื้อหนึง แล้วก็ไปหัวหมอแขงพุ่นละ หัวมันหันละไปส่งเอารถอยู่ใกล้เฮือนมันละไปส่ง
อย่างงี้มันเว้าอยู่
ถ้ามีมันมาแต่หัดคำเฮียงพุ่นแล้วล่ะ เฮ็ดได้น้อยว่ะ ถ้าแม่นมาพุ่นแล้วไปแข่งพุ่นยันสบอง เขือนเฮาว่าคำหัวนี่ก็ย้อยเลย
เออ
เฮาก็จับมันบ่ฮู้เมื่อไปสั่งก็ได้
เฮาเห็นมันเอาลงอยู่
เออ
หนัก
เห็นบ่เฮาผูกยาจังเฮาตำยาใส่
หนักเติบ
โอ้หันนี่ครัวบดแตนหัน บักตะหันก็แข่งหักอยู่หัน ครัวอยู่ที่ใด
เขา ล้มเองเขาบ่
อ่ะช้อนเดียวหันละบ่ช้อนเดียวกับมันนี่ละบ่
บักนั่นละแข้งหัก
เออมาหันละแข่งหักเลยนี่หันนี่ยังอยู่
เขาไปล้มเฉยๆอะนะ
อ่ะล้มครัวบดแตนบันหันเด้ครัวหัวครัวพักพี่หันนี่พักตอนเขาเลยนะ พักลี่เขาบัดแตนมันน่ะดีนี่ หัวบัดแตนนี่
เอาไปลงนั่นเลยอะนะ
จัก
กลางคืนบ่
กลางคืน7 โมงนี่แหละเขาไปมาถึงว่าจะไปกินดอง คนในบ้านนี่แหละไปกินพวกในมาลาดพวก
เฮาคิดว่าเพิ่นล้มแต่บ้านนอกคอกนาบ่เพิ่นไปสอนไปแม่น
บ่ มาออกจากมาจากบ้านนี่มาเพิ่นบริเวณอยู่เนี่ย เพิ่นเลยกลายไปพุ่น บัดข้าไปเพิ่นเลยจะเอิ้นใส่เอ้ยเมาเลยดอก
อืม
เอ้ยน้อยเอ้ยเฮาไปกินดองกันเด้อว่ะ เล่นรถบ่แม่นมันเล่นหันหมู่บักตัวแข้งหักนั่นแหละ เล่นไวจนบ่แม่นง่าย ปอกินฮอดบักอันนี้แลนี่เป็นอะไร เขาบ่โทรจ้ำตอนลมตอนเช้าเฮาอยากเกี่ยวข้าวให้ตัวนี้แหละ
อืม
เมียเชียวมาบอกเอ้ยน้อย เจ้าฮู้แล้วจะทาพรนั่นบ่แล้ว เขาว่ามันบ่ฮู้ไปชังแล้วเป็น ไปปะกำเข้าไปเกี่ยวเลยเฮาก็ไปเลย
เพิ่นไปส่ง
เอาไปนำอาจารย์นี่บ่วันนี้
เออ
อาจารย์ชอนนี่ว่าอายไปชงเฮาแน่ว่า ไปใช้จะไปเบิ่งอาจารย์ว่า นอนคุณในหุ่นลีพุ่นไปแล้วเบิ่เขา ไปมาไปแล้วจักน้องชายนอนหูเมืออายอายหูยังบ่ฮู้ชังเลย
อืม
รับเลยตา เป็นบ่อยากเข้า <laughs> ไปหมอแข่งครับตอนเช้าจนช้อนควันแล้วก็ ไปหมอแข่งเลยเฮาก็ไปนำ แต่มันขี่รถ
หรือยันซุเพิ่นเมาก็บ่จักเนาะ
เรือมา อ๋อเมาเลย ก็บ่แม่นเมาแห้งอีหลีพอดีชุ่มพอดีกะหึนนั่นนะ เล่นรถอยู่แม่นง่ายนั่นตำเล็ก เราหันในทางที่ทางเข้าบ้านเฮารถชุมๆแข่งมาหันตำมันหัก
อื
หักไปแล้วหักไป
ม เล็กในครัวนำบ่
เออ ลกเล็กมันเขาเฮ็ดไปรถเมล์ลังหั่นเด้
อืมๆตามอันนั้นเนาะ
เออตามหั่นแหละ
ยันเขาเมาหาเถอะ
มันคูด มันเล็กแบบอยู่แบบนี้เขาเลยคูดไปในนี่เลยเจ้ยลงไปหันเลย จุเพิ่นเลยไปตกป่าไม่เกพุ่นเลย ป่าฉลองคลองเลย
ลงคลองเลย
เออลงคลองเลย
ป้า
แม่ไม้มาหัดจนแง่เพิ่นนี่บาดหมดไม้เลย
แล้วเพิ่นไปเก็บเอานะ
บักตัวแข็งหักเมื่อใดมันยังโทรหาได้
เออ
โทรหาเราไปเอาชาทพรในเด้อมันบ่ฮู้เมื่อหยังที่เจ้าเฮ็ดหยังรถล้มครัวประแตนว่ะ
อืม
ไปแล้วเชื่องไปเอาเลยลีแล้ว อันละตอนเช้าว่าไป ไป
เฮาเห็นอีหลีเอาลง
อืม
โตนตกใจ แล้วล่ะเพิ่นเมื่อทางแขกแล้วล่ะเฮาละโทรหาอีหลีก็บ่รับโทรโทรโทรก็บ่รับอยากรู้ว่า เพิ่นนอนจักคืนเฮาสิเข้าไปเบิ่งให้หั้นนะยันว่าเกินสิ ผ่าตัดผ่าจังแล้วเฮาสิโทรประสานงานเบิ่ง
มันไปหมอกลางคืนบ่ได้เอาไปมันเอาลงแต่บักแข้งหักนั้น
อีหลีบ่รับ
บักนี่ปะบ่ลงพร้อมเดียวมาแม่มันจะให้มันก็ เอามาเอาไป
แม่เพิ่นยังไง
แม่บักอันนี้เบ้อ มาอายเนี่ย เป็นน้องชายเนี่ย เอาลงบ่ลงพร้อมเดียวว่าไปปะลูกกูอยู่นี่ว่า
อืม
บักอันนี้เป็นมันลงหัวหมอตะเขะมันทหาร
มันไปเลย
ไปเลยแล้วเขาเอาไปเลย อันนี้เป็นมันบุหูเมื่อไปทางเลยบางอัน
ดีแหละบ่ได้บ่เป็นหยังหรอก
มันขับรถบักแข่งฮักนะเขาไปรถมันแหละพระอยู่พี่
อืมบัดนี้ค่าแปลงปึงจังเดะ มักนี้บ่ครับ
บักหันละขับ
เออ
บ่แม่นมันขับมันเป็นผู้ซ้อน
แบบนี้น่ะส่วนหลายคนซ้อนแล้วจะเจ็บหนัก
มันเจ็บนัก
แบบนี้ตลอดจนเกิดอุบัติเหตุ
จะมันคือไม่ได้พี่จัก มันหลายเทื่อแล้วบางนี่จะไหนเราแต่เป็นบ้าตายแล้วตัว 3-4 เทื่อนะ
รถล้มอะนะ
มันเหมือนซ้อนขึ้นว่ามันไม่ได้เมาเหรอตกหัวมันพลิกมันอะไรจับตกหัวนี่ก็จนหักยิบ ลม
เพิ่นบวชจักมื้อ
บวชอาทิตย์นึง
อืม
มันบวชสิก ในคนเคยอยู่วัดนะอยากชิกแล้วอยากเมื่
บ่ฮู้ซ้ำเป็นอันใดเฮ็ดอันใดเนาะ
อชุดรดน้ำเห็ดไปทางเมฆคนเห็ดให้
มือมัดแขนนั่นเด้มันคือเห็นฮูเพิ่นเอาลงเมื่อวาน
มัดแขนไปทางแล้วมันมาพี่มัน
อืม
เมื่อซ้อน เอาเข้าแต่มือเอามือ กิน สีให้
เออ เอาท่านผู้ชมตอนนี้ชาวยูก็ได้มามอบเครื่องให้เอ้ยน้อย เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะเครื่องก็ยังใหม่ๆงามๆเนาะท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่าเป็นเครื่องทั้งลาวเฮาทั้งไทยเฮาปนกันแล้วชาวยูก็เอามาเลาะยาย ขอมกขอบใจผู้ใหญ่ใจดีใจบุญหลายๆเด้อที่
ใจลายดีแห้ง
เออ เอาเครื่องให้สาวยูมาเลาะยายแล้วขอบใจ ทาง FC เนาะผู้เข้ามาติดตามให้กำลังใจสาวยูเด้อขอบใจหลายๆเมื่อก่อนบัดนี้ ขอบใจเด้อไอ้น้อย
ใจดีแห้ง
เออขอบใจขอบใจสาวยูก็ขอจบคลิปเลยท่านผู้ชมเอ้ย